When the lights go out and we open our eyes, out there in the silence I'll be.
ก็โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านครับก็อยู่ในเกมเศรษฐีของเซิร์ฟไทยนะครับมีกิจกรรมจี้ข้างล่างเข้ามาใหม่ครับ ก็กว่าจะอัปเดตกิจกรรมครับก็ใช้เวลานานสมควรเลยครับ ก็ไปดูจี้ข้างล่างที่มาใหม่กันเลยครับว่าจะเป็นจี้อะไรครับ สำหรับจี้ที่มาใหม่นะครับก็เป็นจี้ของต้นไม้ซากุระนั่นเองครับมาดูความสามารถกันเลยครับ ความสามารถของจี้ข้างล่างนี้ครับเมื่อตกพื้นที่ของตัวเองหรือสมาชิกทีมครับ โอกาส 40% ครับจะสร้างอาคาร1หลังฟรีทันทีครับ ก็คือเมื่อไปตกเมืองของตัวเองหรือทีมครับก็จะสร้างอาคาร1หลังครับ ถ้ามี3หลังก็จะสร้างเป็นแลนด์มาร์คครับก็มีประมาณนี้ครับผม ก็หาได้จากการสุ่มจี้ข้างล่างนะครับโดยการหาจี้ซากุระ A บวกให้ครบ7ชิ้นครับ เมื่อสะสมจี้ซากุระ A บวกครบ7ชิ้นก็จะได้จี้ใหม่ทันทีครับเป็นต้นซากุระนั่นเองครับ และก็5ชิ้นก็สามารถเอามาแลกแสงแห่งเกียรติยศได้ครับเป็นสาย victory แล้วก็ล้มละลายครับ ส่วน3ชิ้นครับก็จะเป็นโอกาสสุ่มรับครับ เป็นตั๋วสุ่มจี้ข้างล่างครับก็มีทั้งสาย victory แล้วก็ล้มละลายครับซึ่งใน2อันนี้ก็มีโอกาสได้รับจี้ใหม่ด้วยครับแต่ก็มันก็สุ่มครับ ก็มีประมาณนี้เลยครับผม ก็มาสุ่มจี้ข้างล่างกันเลยครับวันนี้มีอยู่634เพชรครับ ก็ดูจากชื่อที่ขึ้นข้างบนครับก็มีคนได้น้อยมากเลยครับสงสัยจะได้ยากครับ ก็สุ่มครั้ง50เพชรครับมาสุ่มกันเลยครับ จะสุ่มดูสัก200ก่อนนะครับ ชื่อไม่ขึ้นเลยครับผม ต้องหาซากุระ A บวกให้เจอครับมาสุ่มกันอีกครั้งครับ50เพชร แสดงว่าน่าจะได้ยากครับเพราะชื่อคนก็ขึ้นน้อยมากครับข้างบนครับ ลองดูอีก50เพชรครับผม50เพชรอีกครั้งครับ ก็ไม่ออกมาสักชิ้นหนึ่งเลยครับก็เดี๋ยวไปลองสุ่มดูใน กล่องดองกันบ้างครับ ก็ลองมาเปิดหาจากกล่องดองกันบ้างนะครับว่าจะมีโอกาสได้หรือเปล่าครับก็มาเปิดกันเลยครับผม เป็นตัวสุ่มที่คลางเพชรครับอาจจะโชคดีได้ที่ใหม่ครับ พามได้ปัจจัยทองคำครับ ไม่ได้นั่นเอง ก็เปิดจากกล่องดองไปก่อนนะ ซึ่งมันต้องหา A บวกครับก็หายากมากเลย ก็ลองมาสุ่มด้วยคะแนนลัคกี้บ้างครับว่ามีโอกาสได้หรือเปล่าครับ อันที่1อันที่2ครับ อันที่3ก็ยังไม่โผล่มาสักชิ้นเลยครับ ไม่มี โอเคครับขอบคุณที่รับชมครับก็สำหรับอีเวนต์นี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับใครที่อยากได้จี้นี้ก็สามารถหาได้เลยครับ แต่ว่าการหามันค่อนข้างยากนิดนึงครับต้องหา A บวกให้ครบ7ชิ้นนั่นเองครับ ซึ่งลองสุ่มไปแค่200เพชรก็ยังไม่โผล่มาเลยครับแล้วก็สุ่มด้วยกล่องดองก็ยังไม่โผล่มาครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ